ข่าวแมนยูรายวันประจำวันที่ 23 เมษายนรอบเย็นนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงจาดอนซานโชนะครับ ที่ล่าสุดบ่อนพนันถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษเนี่ยผวากันเป็นแถบนะครับ ล่าสุดอัตราต่อรองลดกันมาเยอะมากครับ ล่าสุดจาดอนซานโชเนี่ยปีกเนื้อหอมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มฮอตมากในซีซั่นนี้ซัดไป 14 ประตูกับ 15 แอสซิสต์ โดยเบทวิเตอร์เนี่ยครับ บริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษได้ปรับราคาซานโชย้ายมาค้าแข้งกับปีศาจแดงจาก 5 ต่อ 4 นะครับ คือแทง 4 จ่าย 5 ไม่รวมทุนเนี่ยลงมาเหลือเพียง 1 ต่อ 3 ก็คือแทง 3 จ่าย 1 ไม่รวมทุน ผมจะมาพูดถึงทีมอื่นนะครับ ทีมอื่นก็มีลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับ ก็คือแทง 8 จ่าย 1 ก็คือแทง 1 จ่าย 8 ไม่รวมทุน บาร์เซโลนาครับแทง 1 จ่าย 16 ไม่รวมทุน บาเยิร์นสเปอร์เรอัลมาดริดนะครับแทง 1 จ่าย 25 ไม่รวมทุน ยูเวนตุสเอซีมิลานอินเตอร์อาร์เซนอลแทง 1 จ่าย 33 ไม่รวมทุน โหราคาออกมาอย่างนี้ครับ ผมว่าแฟนปีศาจแดงเนี่ย เตรียมซื้อเสื้อรอได้เลยนะครับ ผมคิดว่าจาดอนซานโชเนี่ยย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้าง ที่จะแบบ 90 ถึง 100%เลยครับ ถ้าราคาออกมาอย่างเงี้ยเพราะปกติแล้ว ตามทุกสำนักที่เวลามีข่าวอย่างบรูโน่แฟร์นันเดสเนี่ยครับก่อนหน้านี้ก็บ่อนราคาถูกกฎหมายก็ออกราคามาประมาณนี้ครับ แล้วบรูโน่แฟร์นันเดสก็ย้ายมาจริงๆครับ ผมคิดว่าแฟนๆรอซื้อเสื้อได้เลยครับ วันนี้ข่าวสั้นซอยยิกๆ ก็มีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับขอบคุณครับ